สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฮอตยิ่งกว่าไอดอลร้านซูชิผุดไอเดียแจ๋วตกทาสแมวขายรูปโพลารอยด์เจ้าเหมียวเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนกลายเป็นโพสต์ไวรัลเรียกรอยยิ้มจากโลกโซเชียลเลยทีเดียวเมื่อคุณชุติพัฒน์เทียนไพรัตน์เจ้าของร้านอาหารบันวันไบที่มีเมนูแปลกสุดล้ำไม่ซ้ำใครอย่างซูชิเบอร์เกอร์ได้มีกลยุทธ์ร้านอาหารแบบใหม่บอกได้คำเดียวว่างานนี้ทาสแมวใจละลายเป็นแถวโดยคุณชุติพัฒน์ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook แชร์ trick การขายรูปแบบใหม่เพิ่มเมนูเชกิตุนพร้อมแนบรูปโพลารอยด์เจ้าเหมียวตัวหนึ่งเชกิเป็นศัพท์ฮิตในวงการคอสเพลย์คือรูปถ่ายโพลารอยด์ของเหล่าผู้แต่งคอสเพลย์ที่มีชื่อเสียงนั่นเองมักให้กันเป็นของที่ระลึกดังนั้นเชกิตุนก็คือภาพโพลารอยด์ของเจ้าเหมียวที่มีชื่อว่าตุ่นนั่นเองซึ่งเป็นแมวที่บ้านของเชฟหากลูกค้าต้องการภาพสุดน่ารักไม่ซ้ำใครของเจ้าตุ่นก็สามารถอุดหนุนได้ในราคา 40 บาทเชฟจะวิ่งไปถ่ายภาพให้ทันทีโดยราคานี้แบ่งเป็นต้นทุน 20 และสนับสนุนแมวเลียให้เจ้าตุ่น 20 บาทเมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลทันทีชาวเน็ตเข้ามากดถูกใจกดแชร์กันยกใหญ่แถมงานนี้บอกเลยว่าถูกอกถูกใจเหล่าทาสแมวเอามากๆเพราะออเดอร์เชกิตุนเข้ามาแบบรัวๆเรียกได้ว่านายแบบรายนี้ฮอตยิ่งกว่าไอดอลคงต้องเรียกเซเลบตุ่นซะแล้วโคตรเท่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหาเงินด้วยตัวเองคอมเมนต์ถัดมาบอกว่านายแบบหน้านิ่งมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารักอยากได้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไอเดียธุรกิจแบบใหม่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าต้องเอาที่บ้านมาทำบ้างซะแล้วเรียกได้ว่าโพสต์ดังกล่าวกลายเป็นไวรัลจนโลกโซเชียลแห่แซวเป็นไอเดียธุรกิจแบบใหม่สุดล้ำแต่ดูเหมือน trick การตลาดนี้จะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะคุณชุติพัฒน์เผยว่าขาดทุนรัวๆนายแบบเอาแต่ใจมากพร้อมแนบภาพโพลารอยด์สุดเบลอเพราะเจ้านายไม่ให้ความร่วมมืองานนี้ใครที่สนใจโมเดลธุรกิจดังกล่าวและอยากทำตามคงต้องตกลงกับเจ้านายเหมียวดีๆและใครอยากมีภาพสุดน่ารักของเชกิตุนก็สามารถไปอุดหนุนได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ